สวัสดีครับ
นะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตกดแชร์นิดนึงนะ
เรา ขออนุญาตให้คุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ของไลฟ์สดนี้ก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราสองคนและโชว์รูม Kitsadagoodcar ของเราด้วยนะครับผม
เอาแบบว่าของหายากกันเลยทีเดียว
ครับ
นะครับอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับ
ผม
อยู่ติดกับวงแหวนเซ็นเตอร์นะครับหมู่บ้านสุขสันต์5ถ้ามาจากพระราม2จะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงแยกเพชรเกษมนะครับถ้ามาจากบางบัวทองวิ่งตรงมุ่งหน้าข้ามแยกสะพานข้ามแยกเดอะมอลล์นะครับมุ่งหน้าไปพระราม2นะครับเจอสะพานกลับรถเกือกม้าแรกกลับรถเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะมานำเสนอนะครับท่านลูกค้านะครับวันนี้รถคันนี้เป็นรถ สีบรอนซ์เงินซึ่ง ต้องขอบอกก่อนครับต้องถูว่ารถปี๊บเล็กที่มันเป็นสีบรอนซ์เงินมันหายาก
จริงๆนะอย่างที่พี่ดึงบอกเลยนะรถตู้เตี้ยเนี่ยโม่งน้อยเนี่ยนะครับเรารู้กันอยู่ปกติตามท้องตลาดตามบนถนนนะครับจะเห็นแต่สีขาว
ใช่
และเป็นตู้บรรทุก
ถูกต้อง
ป้ายเขียว
ถูกต้อง
เราดูคันนี้มา
แชร์ก่อน
เริ่มเลยดีกว่าพี่หนึ่งมาโอเคแล้วนะ
อ่ะ
คันนี้
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีแม่มณี
แม่มันนีนะครับอ่ะเริ่มเลยไม่รอช้าคันนี้นะครับเป็นรถ
<laughs>
Toyota Hiace นะครับหรือโม่งเล็กนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะครับ D4D เป็นรถป้ายฟ้ามีเบาะหลังมีที่นั่งนะครับ เสนอขายในราคาเท่าไหร่ครับพี่หนึ่งวันนี้
วันนี้นะครับ ขอขายในราคา 599,000 บาทนะครับเพราะว่าตอนแรกตั้งอยู่ 650,000
วันนี้จัดไปเลยนะครับ จากราคา 600,000 กว่าบาทเราไม่ขายนะครับขายเพียง
599,000 บาท
599,000 บาทนะครับกับรถตู้โม่งเล็กปี
ปี 16 นะครับ
16 นะครับสีบอลเงินหายาก
หายากเครื่อง 3,000 ด้วยนะครับ
อ่ะ ไล่ถึงความรายละเอียดความสวยงามตัวรถครับผม ตัวนี้เป็นกระจังหน้าใหญ่นะพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
ตั้งแต่ปี 14 ถึง 15 ขึ้นมานะครับ
ใช่
จะเป็นกระจังหน้าใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับกระจังหน้าใหญ่นะครับแล้วก็เป็นโครเมียมดูสวยงามนะครับ
พูดถึงความสวยงามของสีรถนะครับคันนี้นะครับสีค่อนข้างสวยงามนะครับสีค่อนข้างสวยงามเลยไม่มีรอยบุบลักยิ้มไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับรอยข่วนแมวไม่มี ดูที่เบ้าตรงนี้ที่ส่วนมากคนเขาจะไปแต่งเป็นไฟหรี่นะครับเห็นเบ้าไหมเบ้าสวยงามมากครับตัววัสดุไฟเบอร์ชิ้นดำนะครับยังดำสนิทนะครับยังดำสนิทนะครับไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยด่างไม่มีรอยคราบแดดเลียนะครับรถคันนี้จอดในร่ม เห็นไหม แล้วกล้องซูมไปเลยครับดำจริงๆสนิทจริงๆนะครับดำสนิทจริงๆนะครับไม่มีรอยร้าวรอยแตกรอยด่าง นี่คือจุดเด่นคือเสน่ห์ของรถคันนี้แล้วหนึ่งคือเป็นรถที่เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับสวยงามนะครับโอเคมาในส่วนของด้านข้างครับพี่หนึ่งเป็นไงบ้าง
ด้านข้างนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้มือจับเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะได้นะครับเป็นล้อนะครับล้อเดิมๆนะครับแต่ว่า ล้อกระทะเดิมแต่ว่าได้ยางนะครับ ยางปีใหม่ได้ยางนะครับยี่ห้อนะครับดีนะครับของกู๊ดเยีย
ครับผมโอเคมาไล่ถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเห็นไหมพวกหูกระจกนะครับ มุมข้างครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะและที่สำคัญยังดำสนิทอยู่นะครับ
เปิดดูนะครับว่าประตูนะครับ สไลด์ดีไหมนะครับคำว่าประตูสไลด์ดีไหมนะครับบ่งบอกนะครับการใช้งานและการไม่โดนนะครับร่องรางประตูไม่มีรอยอัดก๊อปปี้มานะครับ
นี่มาจุดอาร์คเดิมจุดอาร์คเดิม
เห็นไหมครับ เห็นไหม
สวยงามนะครับอันนี้
ทุกจุด
เราคุยมากกว่าความสวยงามของตัวรถคือความสมบูรณ์ของตัวรถนะครับที่ให้ดูในจุดต่างๆของพวกนี้นะครับด้านข้างเห็นไหมเสาลูกเสานะครับเนียนสนิทนะครับเนียนสนิท
ครับ
เนียนจริงๆนะครับสติ๊กเกอร์เป็นสติ๊กเกอร์เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับผม
ไม่เคยแกะนะครับ
ไม่เคยแกะครับโอเคมาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะครับคันนี้นะครับจะเป็นเบาะ3แถวนะครับแถวละ3ที่นั่งนะครับชัดเจนนะครับเบาะ อันนี้ไม่ใช่เบาะผ้านะมีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาแล้วพี่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับนี่นะครับขึ้นลงสะดวกนะครับ
เฮ้ยโอเคเลยนะขึ้นลงสะดวกจริง
ใช่ นะครับ แล้วก็เวลานั่งลงเสร็จปุ๊บเหยียบนะครับเหยียบเหยียบเหยียบแล้วดึงกลับนะครับ
มันก็จะเป็นล็อกของมัน
ใช่ครับนี่นะครับ
อ๋อโอเค
เหยียบนะครับแล้วดึงกลับ
เอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะครับเบาะทุกเบาะนะครับตากล้องนิดหนึ่ง เบาะทุกเบาะนะครับจะมีที่วางแก้วนะครับเห็นไหมอ่ะนี่ปิดอยู่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครับอ่ะเปิดมานะครับสามารถ
วางแก้วได้นะครับไว้ล็อก
ก็คือคล้ายๆที่เครื่องบินเหมือนขึ้นสนามบินนะขึ้นเครื่องบินไปก็จะเป็นพอวางนมได้หนึ่งกล่องอาหารชุดเล็กๆชุดหนึ่งนะครับวางแก้วน้ำนะครับผมโอเคภายในตากล้องตามผมมาสักนิดไหมอ่ะมาสักนิด
นะครับ
นะครับ สวยงามนะเบาะทุกตัวนะอย่างที่ทูบอกเลยนะครับมี
อึดอัดไหมครับ
ไม่อึดอัดนะกำลังที่ผมสูง173ดูจากศีรษะของผม
นะครับก็ถือว่านั่งสบายอยู่
จรดกำแพงฝ้าด้านบนนะก็โป่งนะยังรู้สึกโป่งยังไม่ได้แคบนะครับรู้สึกโป่งโอเคเลยนะครับในตำแหน่งที่นั่งในฟีลลิ่งตรงนี้นะครับความรู้สึกนะครับส่วนเบาะก็ไม่มีรอยไม่มีรอยเย็บเก็บงานเลยนะครับไม่มีรอยปะด้วยนะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
ครับ
คันนี้นะที่สำคัญผมลืมสังเกตมันติดฟิล์มมาแล้วนะ ติดฟิล์มมานะครับผม
ติดฟิล์มมาแล้ว
ติดฟิล์มมาแล้วนะครับเห็นไหม
ขนาดฟิล์มเท่าไหร่ครับ40 60น่าจะประมาณ60นะครับก็ถือว่าฟิล์มก็เลือกเกรดดีนะครับน้องทูลามิน่า
น่าจะใช่ครับ ประมาณ 60 ใช่ใช้ฟิล์มลามิน่านะครับแล้วก็มาด้วยพร้อมในตำแหน่งที่นั่งของด้านหลังนะครับก็ติดม่านมาให้แล้วนะครับสังเกตดูดีๆนะจะมีม่านมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวเข้าไปอีกนิดนึง
นะครับ
มาส่วนด้านหลังกันบ้างพี่หนึ่ง
นี่นะครับที่ผมกำลังจะบอกความหมายสื่อนะครับว่า GL กับ Economy นะครับ GL นะครับมันจะเป็นรถที่ว่ามีเบาะมีที่นั่งนะครับเป็นป้ายฟ้าไฟท้ายเขาก็จะเป็นแบบคอมพิวเตอร์
เปิดกระโปรงหลังโชว์ของสักหน่อย
นะ
สวยนะครับสวยทุกอนูเลยจริงๆนะครับม่านหลังก็มาพร้อมนะครับตรงนี้
ลง ใช่
แต่
ไม่ต้องไปติดนะ
สมมติบางคนเขาไม่ได้ค่อยกางอะไรเพราะบางทีเผื่อมองด้านหลังด้วยในส่วนของคนขับ
เผื่อมองด้านหลังแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ว่า อยากมีม่านนะครับรถคันนี้มีม่านเลยไม่ต้องติดแต่ถ้าเกิดว่าทำความสะอาดนะครับไม่ยากนะครับมันจะมีร่องนะครับดึงออกมาซักได้ทำความสะอาดได้ต่อใส่ไม่ยากนะครับเพราะว่ามันมีรางอยู่แล้ว
ใช่ ใช่นะครับโอเคนะ
รถสวยๆนะครับ มองมุมไหนนะครับคำว่ารถสวยมีเสน่ห์ก็มีเสน่ห์นะครับ
ครับผมคันนี้นะครับเป็นรถตู้ Toyota Hiace นะครับหรือโม่งเล็กตู้เตี้ยนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลนะครับเกียร์ธรรมดา ปี 2016 นะครับเสนอขายในราคา 599,000 บาทนะครับ
กู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม
เราลดให้เลย
นะครับกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มแล้วยังขอดอกเบี้ยพิเศษสุดได้
คันนี้เครดิตดีก็กู้ไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ
นะครับ ใช่ครับฟรีดาวกันไปเลย
ที่สำคัญดอกเบี้ยนะครับรถตู้ของเราตอนนี้นะครับใช้คำว่าแทบจะเทียบเท่ารถเก๋งแล้วพี่หนึ่ง
ถูกที่สุดในประเทศ นะครับก็ผ่อนนะครับผ่อนตกเดือนละประมาณ 12,000 บาทนะครับราคา
ครับผม
599,000 บาทกู้ได้เต็มนะครับทุกอาชีพออกได้นะครับผ่อน
ครับ
สบายๆนะครับ ยาวนานถึง6ปีแต่ถ้าใครอยากผ่อนถึง7ปีนะครับ คุยได้นะครับขอในกรณีพิเศษนะครับก็ได้เหมือนกัน
เคส by เคส ใช่เคส by เคสคุยได้นะครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตู้ Commuter นะครับปี 2014 ดูจากหลังกันไปเลยนะครับถ้าดูจากหลังนะครับดูจากไฟท้ายนะครับจะเหมือนกันเลย
ใช่มีครีบสีครีบด้านข้างนะครับไฟทับทิมแดงด้านบนนะครับในส่วนของไฟสีเงินจะอยู่ด้านล่างนะครับก็มาในลักษณะสเปคเดียวกันนะครับ นะครับรถปี 4ขึ้นมานะครับกระจังหน้าต้องใหญ่นะครับหน้ากันดั้ม
นี่นะ ใช่
เป็นหน้ากันดั้ม
หน้ากันดั้มแล้วก็ไฟก็จะใหญ่ขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับไฟใหญ่ขึ้นนะครับ
บางคนไม่ได้สังเกตนะแต่พอมาดูรถจริงว่าไฟมันจะต่างกันนะ
ใช่
ไฟมันจะต่างกัน
ตัวนั้นมันจะไม่เว้านะครับตรงนี้
ใช่
ตัวก่อนจากนี้จะไม่เว้าตัวนี้จะเว้านะครับแล้วก็จะดูใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วก็มาด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ 3,000 นะครับหัวฉีดตัวใหม่ประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับ
อัตราเครื่องเร่งได้ดีนะครับขับยาวๆนี่โคตรสบายบอกแบบนี้เลยนะครับ
ครับนะครับความเร็วลอยตัวเนี่ยทุกบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะตัวนี้
ใช่
พอคุณได้เหยียบไปซัก100ขึ้นเนี่ยพอความเร็วมันลอยตัวแล้วเนี่ย
ถ้าบอกจะเชื่อไหมครับว่า900กิโลกินน้ำมันไม่ถึง
ขับมัน
1,500
นะครับเป็นไฟเดิมนะครับไฟตัดหมอกด้านล่างก็ใสสะอาดนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผม
ครับ
เบ้าของไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นสีดำเข้มนะครับเป็นวัสดุไฟเบอร์ชิ้นดำนะครับสวยสะอาดพร้อมใช้มากพร้อมใช้งานมากๆคันนี้นะครับ
อ่ะไปต่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับภายในกันดีกว่า
ป่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถก็จะคือมีฟิล์มเหมือนกันนะครับ มีฟิล์มเหมือนกันนะครับหูกระจกก็จะเป็นดำนะครับมือเปิดประตูสีดำนะครับตัวรถสีเดียวกับคันแรกที่เรานำเสนอไปทีนี้พามาดูในส่วนภายในกันบ้าง ฝ้าด้านบนนะครับสวยใสสะอาดนะครับมาพร้อมแอร์นะครับ3หลุมใน3แถวนะครับก็คือแยกตามเบาะเลยครับ9ที่นั่งนะครับแอร์ก็มี9ช่องนะครับผมในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นคอมแอร์ด้านหน้าตรงนี้จะใหญ่หน่อยนะครับก็จะเป็นแอร์แถวนะครับเป็นแอร์ราวนะครับ ก็ ลมแรงนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับเพราะว่ารถปีใหม่นะคอมแอร์ยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเติมน้ำยาแอร์อย่างเดียวอย่าให้ขาดนะครับเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ
ตอนนี้มีคอนโซลด้วยนะครับข้างหลัง
ใช่ครับผม
คอนโซลข้างหลังเขาจะล็อกใช่ไหมครับน้องทู
ปกติจะล็อกครับถ้ามีการเปิดเบาะเราก็สามารถปลดล็อกแล้วก็เลือกคอนโซลได้
ล็อกนะครับเป็นตัวล็อกนะครับตัวนี้นะ
นะครับมาในส่วนคอนโซลนะรถจะสวยไม่สวยเนี่ยคุณดูที่คอนโซลเลยอย่างแรกนะครับคอนโซลสวยใสสะอาดนะครับไม่มีรอยด่างนะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับไม่มีรอยหักไม่เคยเปลี่ยนนะครับบอกเลยว่าของเดิมคงสภาพสวยงามแบบนี้นะครับคุณดูลายเส้นนะครับไม่รู้ว่าในแผ่นในตากล้องจะเห็นหรือเปล่านะคุณดูลายเส้นของวัสดุนะคุณเห็นชิ้นงานไหม ถ้าเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาเยอะๆครับมันจะออก เป็นเงาๆนะครับและลายเส้นของวัสดุเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับแต่อย่างนี้สันนิษฐานได้เลยว่ารถค่อนข้างใหม่และดูแลมันเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้จะมีม่านในส่วนของประตูด้านสุดนะครับเป็นส่วนของคนผู้โดยสารด้านหน้านะครับมีม่านมาทางสองฝั่งนะครับมีม่านมาทางสองฝั่งแล้วก็ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
เครื่องเสียงก็มีการเปลี่ยนนะครับเป็นตัวใส่ CD ครับของ JVC นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานะครับก็เหมาะสำหรับสายลุยแหละบางคนแบบชอบขึ้นเขาบ่อยๆบางทีเขาอาจจะไม่ชอบขับเกียร์ออโต้เราก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาอย่างเช่นคันนี้นะครับผม โอเค
เปิดมาปุ๊บนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะว่าข้างบนหลักปกติมันต้องมี mark 4 จุดอยู่แล้วนะครับดูนะครับปีกบนนะครับเห็นไหมครับ
ครับผม
ชัดๆกันไปเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับ
หูยืดแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ RL นะไม่เคยมีสับไม่มีเปลี่ยนนะครับของเดิม
เพราะมัน ถูกต้อง ขนาดเขาหุ้มหนังก็ยังหลีกน็อตเลยน้องถูเพื่อไม่ให้
ใช่
เข้าใจนะครับเพื่อไม่ให้ท่านที่มาดูรถเข้าใจว่ารถคันนี้มันชนมาถอดฝาท้ายมา
บางคนเขาจะถอดไปหุ้มแต่คือคันนี้เขาก็หุ้มในลักษณะนี้แล้วเพราะว่าการ
ใช่ เขาจะไม่ถอด
ที่ว่าคนมาซื้อเนี่ยเขาจะมองว่ามันคุณมีอุบัติเหตุหรือเปล่าอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่านะครับ
โดนชน ใช่ เมื่อก่อนนะครับรถตู้นะครับก็ถอดฝานี้แล้วออกไปทำเพื่อง่ายนะครับทุกวันนี้นะครับคนที่ทำรถตู้เขาก็รู้แล้วว่ารถแบบนี้เสียราคาแน่นอน
ใช่
ก็เลยไม่ให้ถอดนะครับ
ติดฟิล์มรอบคันนะครับในส่วนของ ประตู 5-6 บานเนี่ยทั้งคันเนี่ยนะครับผมติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับ ด้านหลังนะครับพื้นด้านหลังก็มีการปูมาแล้วนะครับถ้าเป็นของเดิมมันจะเป็นแผ่นยางสีดำนะครับคันนี้มาก็มีปูมาแล้วครับเพื่อความเรียบร้อยนะเพื่อความเรียบร้อยของตัวรถนะครับบุด้านข้างมาแล้วเช่นกันนะครับผม
ใช่ครับ
ขอพูดเลยอันนี้เป็นจุดเด่นจุดดีของเรานะครับ Kitsadagoodcar นะครับคุณลูกค้าเนาะช่วงนี้โควิดมันยังไม่จางหายไปนะครับไม่สะดวกมาไม่อยากเอาชีวิตของคุณลูกค้ามาเจอความเสี่ยงครับในการเดินทางในเครื่องบินก็ดีรถโดยสารประจำทางก็ดีนะครับเรานะครับขอเสนอตัวเองนะครับเราสองคนเนี่ยหรือทีมงานของทาง
ใช่ครับ
Kitsadagoodcar นะครับขอเสนอตัวเองนะครับนำรถทุกๆคันนะครับไปส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
ครับ
จะเซ็นไฟแนนซ์เอกสารนะครับจะส่งมอบรถนะครับคุณไม่ต้องมานะครับเตรียมตัวอาบน้ำให้ชื่นใจอยู่บ้านพอออกได้ทุกอาชีพนะครับจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับขอแค่คุณมีหน้าร้านหรือแผงค้าขายชัดเจนนะครับเอาเงินเข้าผ่านบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยได้หมด นะออกได้ทุกอาชีพ
โทรเข้ามาคุยนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ
ครับผม
เรานะครับที่ท่านโทรมาทุกสายไม่ว่าจะเป็น โทรมาจากไหนทำอาชีพอะไรนะทุกสายที่ท่านโทรมาถามเรื่องรถ เรานะครับ ที่ปรึกษานะครับของ Kitsada ทุกท่านนะครับมีความยินดีมากนะครับถ้าท่านไม่โทรมาท่านไม่ซื้อนะครับเราก็อยู่ไม่ได้
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องเกรงใจนะครับรถสวยๆอยากให้ไปได้กับ ใช้งานกันยาวๆนะครับรถดีๆนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากให้ติดตามนิดนึงนะครับเพจนะครับของ Kitsadagoodcar นะครับเพจ
ครับผม
Facebook นะครับ ตามช่องทางต่างๆนะครับถ้า YouTube Channel แล้วก็พิมพ์คำว่า Kitsadagoodcar กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเรามีคลิปรถมือสอง5
ใช่ครับ
นาที
ครับผม
แล้วก็เรามีรีวิวเจาะลึกนะครับที่ทำเป็นคลิปวิดีโอ
ใช่
แยกเยอะแยะเหลือเกินนะครับสำหรับ Kitsadagoodcar
ครับผม
เห็นอะไรนะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อ จะอำนวยความสะดวกให้กับท่าน
บางคนไม่ชอบดูคลิปยาวๆเราก็ทำมาตัดในรถมือสอง5
ใช่ครับ
นาที
ครับ
นะครับหรือบางคนชอบดูแบบยาวขึ้นมาหน่อยก็เรามีในส่วนของ Kitsadagoodcar
ครับ
ชอบแบบไหนเอาแบบนั้น
วันนี้นะครับผมน้องทูนะครับฝากเบอร์ไว้อีกนิดนึง
เบอร์โทรของทูนะครับ 0854443575 นะครับบันทึกเบอร์ไลน์ขึ้นเลย
ส่วนผมนะครับ 0868656996 นะครับบันทึกเบอร์ไลน์ก็ขึ้นเราทั้งสองคนยินดีรับสายนะครับวันนี้เราต้องขอ
ตัวลากันมาก่อน
ถูกต้องนะครับ
นะครับผมสวัสดีครั
คร บสัวัสดีครับ
บ